วันนี้ผมจะพามาดู ORA Good Cat ในจังหวัดภูเก็ตกันนะครับ น่าจะเป็นคันแรกในเกาะด้วยนะ นี่ Great Wall Motors ตัวรถเป็นสีฟ้านะครับที่ผมดูเนี่ย
รถสวยอยู่นะ
ให้ดิสเบรกหลังมาด้วยเป็น4ล้อเลยนะเนี่ย ช่วงล่างเป็นคานแข็งนะครับ แอบมีแบตเตอรี่ห้อยลงมาว่ะ ไฟเลี้ยวกับไฟเบรก ด้านบนก็มีเหมือนกันนะ อีกฝั่งหนึ่ง มาดูภายในกัน เบาะเป็นไง นี่หลังคา ลองนั่งกัน กว้างเหมือนกันนะเนี่ย มีซันรูฟด้วย
หน้าจอจะมีขนาด 22 นิ้ว
รู้สึกว่ารถมันดูโล่งๆมากเลย
ฝั่งหนึ่งจะเป็นทัชสกรีนสำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆในรถนะคะ
วัสดุเป็นไง ลองเคาะดู อันนี้แข็ง
เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะแบบ
มือจับ พับให้อัตโนมัติด้วย
ไม่มีพุชสตาร์ทนะคะ
มีให้เช็คดาว
ชุดไว้ตอนที่ยังไม่ว่างค่ะหรือว่า เป็น
กระจกไฟฟ้าหมดทั้ง4บาน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกัน คันนี้เป็นพวงมาลัยขวาเรียบร้อยแล้วนะ ไฟเลี้ยว ขวา ซ้าย ดีดไฟ แล้วก็เปิดไฟหน้า เดี๋ยวไปดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าไม่ติดว่ะ น่าจะไม่ได้เปิดระบบนะ ไปดูไฟเลี้ยวกันบ้าง ไฟเลี้ยวสวยนะเนี่ย นี่แผงจิ้งหรีดที่ปัดน้ำฝน ไหนนัมเบอร์ว่ะอยู่ไหน อ๋อ น่าจะอยู่ทางนู้นนะ เดี๋ยวไปดูกัน ที่ฉีดน้ำก็ฝังอยู่ที่ปัดน้ำฝนเลยนะ นี่โลโก้ เปิดฝาท้ายดูที่เก็บสัมภาระกัน ถ้านั่ง4คนก็จะใส่ของได้แค่นี้
อันนี้เป็นไฟฟ้าหรือเปล่าพี่
ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ไฟฟ้าด้วย
เป็นรถไฟฟ้าครับ
ที่วางแก้ว เบาะปรับไฟฟ้า6ทิศทางนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกัน ให้มาก็ถือว่าดีนะเนี่ย ฝั่งผู้โดยสารล่ะ โอ้ เป็นแบบปรับมือแต่เป็น6ทิศทางเหมือนกัน เกะใส่ของ เวลาเปิดเนี่ยมันจะค่อยๆสโลปลงมานะ มีเกียร์นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮนะครับ ที่ชาร์จเปิดยังไงวะ เดี๋ยวไปเรียกพนักงานมาแป๊บหนึ่ง
เป็น CCS เหรอ
อันนี้เป็น AC แล้วก็เป็น DC เป็น fast charge กับ
น่าจะเป็น CCS2 นะ
ชาร์จไฟบ้านนี้คือจะแถมให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แนะนำให้ไฟเป็นไฟ3เฟสนะคะที่บ้าน
3 เฟส
ใช่ค่ะ ติดต่อการไฟฟ้าเปลี่ยนได้นะคะ
หน้าจอในการควบคุมรถนะครับ ดู และนี่คือสเปคของรถทั้งหมดที่อยู่ในกระดาษนะครับ อาจจะมองไม่เห็นอาจจะต้องซูมนะครับ โอเคครับ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองนั่งรถดูนะครับ ก็กดรับชมได้เลยท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างแปะไว้ให้ ถ้าใครต้องการสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสแกนที่บาร์โค้ดอันนี้